3 อาการนำนี้ท่านอาจจะเป็นโรคไต คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมพิชจากช่องเจล88สถานีสุขภาพ มีผู้ป่วยนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับมีอาการนะครับที่ไม่เกี่ยวกับโรคไตเลยนะครับมีหลาย ๆ อาการมากนะครับบางคนนะครับมีภาวะอ่อนเพลียซีดไม่มีแรงปวดท้องปวดหัว ปวดหลัง เบื่ออาหารน้ำหนักลดต่าง ๆ นานานะครับทีนี้วันนี้ผมจะมาบอกให้ทุกท่านทราบนะครับว่าถ้าท่านมีอาการนำ3อาการแบบที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ท่านอาจจะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคไตได้เหมือนกัน อาการแรกครับคืออาการเบื่ออาหารนะครับบางคนอยู่ดีๆก็เกิดเบื่ออาหารนะครับหรือว่ากินอาหารได้น้อยลงนะครับกินอะไรก็รู้สึกว่าอิ่มไม่อยากกิน แบบนี้เขาเรียกว่ามีอาการเบื่ออาหารนะครับอาจจะมาจากได้หลาย ๆ สาเหตุเลยนะครับบางคนนะครับมาจากโรคประจำตัวที่เป็นมาจากโรคที่เราเป็นอยู่เรื้อรังนะครับพวกติดเชื้อเรื้อรัง หรือบางคนเป็นวัณโรคนะครับบางคนเป็นเกี่ยวกับโรคตับนะครับหรือบางคนอาจจะมีภาวะเกี่ยวกับทางไตก็ได้นะครับคือบางคนที่มีภาวะไตเสื่อมแล้วนะครับไตขับของเสียออกได้ไม่ดีนะครับพอของเสียมันอยู่ในร่างกายมากๆนะครับก็อาจจะเกิดภาวะเบื่ออาหารได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านมีอาการเหล่านี้นะครับก็แนะนำให้ไปตรวจร่างกายโดยรวมดูนะครับถ้าเรามีอะไรเริ่มบกพร่องร่างกายตรงไหนเริ่มเสื่อมแล้วเราจะได้รีบรักษาได้ทันท่วงทีครับอาการที่2นะครับคืออาการแบบอ่อนเพลียซีดไม่มีแรงนะครับขนาดนอนเต็มอิ่มแล้วนะครับตื่นมาก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงและมีภาวะซีดร่วมด้วยนะครับอาจจะมาจากเกลือแร่ในร่างกายผิดปกตินะครับมาจากที่ท่านนอนน้อยนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้หรือมีภาวะเครียดอย่างเงี้ยสะสมนานๆก็ทำให้อ่อนเพลียซีดไม่มีแรงได้หรือบางคนอาจจะมีภาวะเกี่ยวกับตับนะครับตับเริ่มอักเสบหรือมีปัญหาแล้วก็จะทำให้อ่อนเพลียได้เหมือนกันอาการอ่อนเพลียซีดไม่มีแรงอาจจะมาจากภาวะโรคไตของท่านเริ่มเสื่อมก็เป็นได้เพราะว่าไตนะครับทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายพอร่างกายเราขับของเสียได้ไม่ดีนะครับไตเริ่มเสื่อมอาจจะทำให้ของเสียสะสมเกิดการอ่อนเพลียส่วนอาการซีดไม่มีแรงนะครับอาจจะมีภาวะเลือดจางนะครับคนที่เป็นโรคไตนะครับก็จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ไตทำหน้าที่ควบคุมอยู่ก็คือชื่อว่าอิริโทโพอิตินนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ควบคุมเม็ดเลือดแดงนะครับเพราะเกิดว่าไตเสื่อมแล้วนะครับฮอร์โมนตัวนี้ทำหน้าที่ได้ไม่ดีก็จะเกิดภาวะการสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงก็คือจะทำให้ท่านมีภาวะเลือดจางแล้วก็ซีดได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นใครที่มีภาวะอ่อนเพลียไม่มีแรงซีดแนะนำให้ลองไปตรวจร่างกายดูโดยรวมนะครับอาจจะ recheck ร่างกายว่ามีส่วนไหนผิดปกติหรือเปล่านะครับและอย่าลืมตรวจค่าไตด้วยนะครับว่าค่าไตของท่านยังทำงานได้ 100% เหมือนเดิมหรือเปล่าครับอาการนำที่3นะครับก็คือน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุบางคนที่คุมอาหารออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลงแบบนี้ไม่นับนะครับแต่คนที่กินอาหารแบบปกติเลยนะครับก็กินอาหารเหมือนเดิมเลยแล้วอยู่ดีๆน้ำหนักมันเหมือนลงโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับหรืออาจจะกินอาหารได้น้อยลงเหมือนที่ผมได้พูดไปเรื่องเบื่ออาหารมันอาจจะส่งผลรวมๆกันนะครับท่านอาจจะเริ่มมีภาวะผิดปกติในร่างกายนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะตับเริ่มไม่ค่อยดีนะครับโรคกระเพาะหรืออาจจะมีก้อนเนื้อนะครับไปเบียดตรงไหนบางส่วนที่ทำให้เรา มีน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วได้นะครับและต้องดูอาการร่วมอย่างอื่นด้วยบางคนน้ำหนักลดแล้วนะครับยังมีภาวะอาเจียนปวดหัวปวดท้องถ้ามีอาการคันด้วยนะครับอาจจะเกิดจากที่ท่านมีของเสียคือฟอสเฟตในร่างกายสูงแล้วไตขับออกได้ไม่ดีนะครับส่งผลเกิดอาการคันร่วมด้วยแถมน้ำหนักลดด้วยแบบนี้นะครับแนะนำแบบชัวร์ที่สุดคือไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับก็ตรวจรวมๆนะครับตรวจค่าไขมันตรวจค่าเบาหวานตรวจเรื่องเกี่ยวกับตับตรวจเรื่องไตนะครับหลักๆก็คือเอาโดยรวมๆก่อนหรือบางคนจะตรวจเกี่ยวกับด้านกระเพาะเพิ่มเติมนะครับว่าจะดูเรื่องก้อนเนื้อหรือจะเอ็กซเรย์หรือทำ MRI ถ้าใครที่สงสัยมากๆก็สามารถจะตรวจแบบละเอียดได้เหมือนกันนะครับและอันนี้ก็คือ3อาการนำนะครับที่ท่านอาจจะเสี่ยงเป็นภาวะโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นะครับใครที่มี3อาการนำแบบนี้นะครับก็อาจจะลองไปตรวจค่าไตดูนะครับหรือจะตรวจร่างกายโดยรวมดูนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไรนะครับจะได้รีบรักษาแก้ไขนะครับได้ทันเวลาและทันท่วงทีครับและถ้าเกิดผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหารข้อมูลโภชนาการหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @gel88 ที่ขึ้นหน้าจอนะครับมีแอดแล้วก็เจล88นะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับอาจจะสอบถามเข้ามาว่าอยากสั่งซื้อหนังสือกินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับผักผลไม้การดูแลไตแล้วก็มีเมนูอาหารคาวหวาน35ชนิดสำหรับผู้ป่วยโรคไตทำนะครับทำตามเล่มนี้นะครับจะช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมได้หรือถ้าเกิดใครที่คุมอาหารแล้วอยากจะได้ตัวช่วยฟื้นฟูให้ค่าไตดีขึ้นนะครับท่านสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามว่าอยากได้ชุดฟื้นฟูไตด้วยนะครับพิมพ์เข้ามาได้ที่ @gel88 ที่ผมแนะนำไปทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้ทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่อง GEL88 สถานีสุขภาพครับ